ไม่กัดค่ะ คุณพี่ขอไฟแก๊สหน่อยค่ะ
อ่าไฟแก๊สค่ะ
จะไหม้ไหมเนี่ย ขอเทียนไม่ค่อยติดเนาะ
ที่หลังไม่ได้โตอ่ะจุดไฟได้เลย
อ๋อแม่ไม่โตไง
อะไรนะอะไรนะ
ที่หลังไม่ต้องโตแล้วกินข้าวอร่อย
อ๋อ
กินข้าวกับอะไรจุดไฟได้เนี่ย
เอานั่งนั่งนิชานั่ง
ไข่เจียว
อ๋อคือ ลมมันแรง ในข้าวไข่เจียวไง
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนห่อนะ
อ่าอะไรนะ
มิงมิงบอกนิชามา
ร้อนนะเนี่ย
มีของขยะ
อืม
มองเห็นไหมคุณพี่
เห็นได้ชัด
หรอ
ที่
นี่ มา
นี่มาอธิษฐานกันดีกว่ามา
อานิชาอธิษฐานค่ะ
มาค่ะ
อ่า อานิชาถืออ่ะจับจับจับ
ว่าพี่คะถือค่ะ
อ่า ขอให้ครอบครัวของเรามีความสุข ขอให้นิชาเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกวัน
โอเคไหมคะ
ขอให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุข โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะอ่า
โอเค
สาธุก่อน
อ่ะ
โอเคค่ะแม่ลอยให้เนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ
สาธุค่ะอ่านิชาช่วยจับค่ะ
อ่าโดนเทียนเขานะโอเคนะคะ
อ่าอู
ไปแล้วไปแล้ว
้
บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
อ่านี่กวักน้ำหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
กวักน้ำ วักน้ำหน่อย
อ่ะไม่ไปยากของร่วงนะอ้าว
วักน้ำนิชาไม่ต้อง
เทียนร่วง
ไม่ต้องลงน้ำนะ
โอ้ยดูดูวิวข้างๆรอบ
โอเคค่ะ
กินปลา เหม็นปลาดีเลย
กลิ่นปลาติดมือเลย
กินปลา
ปลาหายไปไหน
ไหนยืนดิ
ติดมือเลย
แล้ว
อ่ายืนค่ะ โอ้ไม่ไปเลย เสียดายไม่มีไฟอย่างเดียวเนาะคุณพี่
ค่ะ
เหยียบอะไร